ไหน
พวกเราไปสำรวจต้นไม้ที่มีดอกไม้ ในโรงเรียนของเรานะครับ มีดอกอัญชัน แล้วก็ดอกดอกเฟื่องฟ้า แล้วก็ดอกเข็ม แล้วก็ดอกคุณนายตื่นสาย แล้วก็ดอกพุด นำดอกไม้มาทากาว แล้วเอาไปติดบนกระดาษนะครับ นำดอกไม้มาถูกับกระดาษให้เกิดสีครับ อัญชันให้สีม่วง ดอกเข็มให้สีแดง ดอกเฟื่องฟ้าให้สีชมพู ดาวเรืองให้สีเหลืองครับ
พวกเราไปสืบค้นในห้องสมุดว่ามีดอกไม้กินได้กับไม่ได้ พวกเราได้ไปสืบค้นในอินเทอร์เน็ตว่าดอกไม้กินได้ เลยนำเอามาทดลองทอดจริงครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนเพื่อน วันนี้พวกเรามาทดลองจริงกัน
มีอะไรเอ่ย
จริงที่ดอกไม้ดอกไม้ที่พวกเราทอดเมื่อกี้ ตั้งแต่จริง มากินกันเลย
การรักษาอายุของดอกไม้
พวกเราได้เอาสารห้าอย่างมาทดลอง เราได้เอาน้ำมาผสมกัน แล้วก็เอามาสังเกต เอาดอกไม้มาใส่แล้วสังเกตสามวันว่า มันจะเหี่ยวเปล่าครับ ดอกไม้ที่อยู่ได้นานในเครื่องดื่มชูกำลังได้นานที่สุดครับ จากการทดลองยืดอายุดอกไม้พบว่า ดอกไม้ที่มันอยู่ได้นานในเครื่องดื่มชูกำลังครับ
เป็นน้ำยาพารา ต่อมาน้ำนมเปรี้ยว น้ำที่มีส่วนผสมแล้วแล้วเกลือ แร่แล้วน้ำตาลทำให้ดอกไม้ อยู่ได้นานที่สุด ขอบคุณครับ